สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเครื่อง Epson แอล สองสองศูนย์ นะครับ วันนี้นะครับผมผมเจอปัญหาเนี่ยในคอมเมนต์นะครับใต้คลิปวิดีโอเนี่ยบางทีผมผมก็เนี่ยรู้รู้สึกแบบเหมือนเราเป็นสาเหตุทำให้อ่าคนที่ทำตามเราแล้วเครื่องมีปัญหานะฮะวันนี้ผมจะมาอาบอกการถอดหัวพิมพ์เครื่อง Epson ออกมาล้างแบบละเอียดนะครับผม ก็คือเราต้องระวังตรงไหนเวลาใส่กลับเข้าไปเนี่ยต้องใส่ยังไงจะได้ไม่มีปัญหานะครับผมแต่ถ้าให้ผมแนะนำนะครับ ถ้าไม่จำเป็นนะครับ ก็คือถ้าเราสั่งล้างหัวพิมพ์แล้วผ่านคอมแล้ว หมึกยังไม่ออกมันยังเป็นเส้นนะครับผมผมแนะนำให้ยกหาช่างนะครับ ถ้าจะแกะทำเองนะครับ ผมแนะนำให้ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธี ล้างหัวพิมพ์นะครับ แบบละเอียดนะครับ ผมแล้วก็เราควรระวังตรงไหนเวลาล้างนะครับ ผมนะตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเทสหัวออกมาให้ดูก่อนนะครับ ว่าหัวพิมพ์มันเป็นลักษณะไหนนะครับ ผมก็คือขั้นตอนนี้ผมล้างหัวพิมพ์แล้วมันไม่หายนะครับ ตรงนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าหัวพิมพ์มันใช้ได้หรือเปล่านะครับ แต่ก็คือเราสั่งล้างหัวพิมพ์แล้วหัวมันไม่ออกนะครับ ผม เดี๋ยวผมเทสให้ดูก่อนนะครับผม นี่ครับพอผมสั่งล้างหัวพิมพ์มาเห็นไหมครับผมสีดำมันมีปัญหานะครับ สีดำมันขาดนะครับ ผม อันนี้เราสั่งล้างหัวพิมพ์ผ่านคอมแล้วก็ไม่หายนะครับผมเราล้างครั้งสองครั้งแล้วก็ไม่หายนะครับพอล้างไม่หายนะครับ การแกะเครื่องเนี่ยไปดูในคลิปเก่าๆอันนั้นผมสอนแกะไว้แล้วนะครับ แกะสแกนเนอร์ถอดสแกนเนอร์ อันนี้ผมจะมาสอนการล้างหัวพิมพ์นะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ เราปิดเครื่องก่อนนะครับผม ก่อนที่เราจะแกะถอดอุปกรณ์ทุกครั้งเราต้องปิดเครื่องก่อนนะครับ ถอด ยู เอส บี นะครับผม ยู เอส บี ที่ต่อคอมนะครับ ถอดปลั๊กไฟออกนะครับผม นะจากนั้นนะครับผมเราขยับตลับออกมาอยู่ตรงกลางนะครับผมพอเราปิดเครื่องในตลับมันขยับไม่ได้ถูกต้องไหมครับผมมันก็จะมีตัวเดือยล็อกนะเพื่อนๆมันจะมีเดือยล็อกตรงนี้ครับผม ตรงนี้นะ ขาวๆเลยครับผมเราใช้ไขควงหรือใช้ปากกาจิ้มลงไปนะครับ แล้วก็ นะครับขยับตลับออกมานะครับอย่าดึงแรงนะขยับเบาๆนะครับผม นี่นะครับ หลังจากที่เราขยับตลับออกมาแล้วนะครับผมเราก็จะถอดนะครับผม ตัวล็อกนะครับผม น็อตออกนะครับ แล้วก็ตลับออกมานะครับผม แล้วก็นะครับ ถอดตลับขึ้นมานะครับด้านหลังยังมีเดือยล็อกนะ จะมีตัวล็อกเป็นสลักนะครับผม ครับเรายกขึ้นมานะครับ ยกขึ้นมาแล้วก็ตรวจสอบหมึกด้วยนะครับ ว่าหมึกมันเหลือหรือเปล่า ถ้าหมึกมันน้อยเกินไปเนี่ยมันมีโอกาสทำให้ อ่าน้ำหมึกไม่ออกนะครับ เห็นไหม ให้เราดูดน้ำหมึกเข้าในตัวกล่องก่อนนะครับผม เวลาดูดหมึกนะครับ เปิดจุกก่อนนะครับผมให้มันมีอากาศนะครับผม แบบนี้นะครับผม หลังจากนั้นเราก็ทำการดูดน้ำหมึกนะครับผม ใช้สลิงเราอะนะ ทิ่มเข้าไปนะครับ ทิ่มเข้าไปตรงๆแล้วก็ดูดนะครับผมให้น้ำหมึกมันเข้าในตัวตลับนะครับแล้วก็ถอดสายออกนะครับผม เพราะว่าถ้าน้ำหมึกในตัวตลับไม่มีมันมีโอกาสทำให้ตัวการจ่ายน้ำหมึกลงหัวพิมพ์มาจ่ายได้ไม่ดีนะครับทำให้หมึกไม่ออกได้นะครับผม เวลาดูดมาก็ ต้องดูนะครับเวลาดูดน้ำหมึกน้ำหมึกมันต้องมานะครับถ้าดูดแล้วมันไม่มามันตึงมือก็ดูว่ามันสายมันพับหรือเปล่าตอนเราดูดนะครับผม เขาดูดได้ครบทุกสีนะ ไม่ต้องดูดเยอะดูดแค่มันเต็มตลับก็พอนะครับผม จากนั้นเราก็ปิด นะครับ ถ้าเราไม่เปิดจุกแล้วดูดนะครับหมึกอากาศนะครับมันจะดูด ดูดน้ำหมึกเข้าแท้งนะครับน้ำน้ำหมึกตรงนี้มันก็จะไหลเข้าแท้งคืนนะครับเราถึงจำเป็นต้องเปิดนะครับผม จากนั้นนะครับเราแกะสายแพรออกมานะครับ นี่ครับ นี่นะครับตัวตัวล็อกสายแพรนะครับผม แล้วก็ตัวรับตลับนะครับผมมันจะมีเดือยด้านข้างนะครับเนี่ยทิ่มลงไปนะครับแล้วก็ใช้นิ้วหัวมือดันขึ้นมาครับแล้วก็ฝั่งหนึ่งนะครับก็ทิ่มเข้าไปนะครับผม เราก็ดันขึ้นมานะครับผมแบบนี้นะ ที่ผมทิ่มก็คือทิ่มตรงนี้นะครับผม นี่นะครับตอนเราทิ่มเห็นไหมครับทิ่มแบบนี้เขาจะเป็นล็อกนะครับแล้วก็ดันขึ้นนะครับแล้วก็มาทิ่มฝั่งนี้แล้วก็ดันขึ้นแล้วก็ถอดขึ้นได้เลยนะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะมองเห็นตัวน็อตนะครับสามตัวนะครับผม เขาเรียกว่าน็อตหัวพิมพ์นะครับผมให้เราทำการถอดน็อตหัวพิมพ์ออกมานะครับผม จากนั้นให้เราทำการ ยกตลับขึ้นมานะครับผมยกหัวพิมพ์ขึ้นมานะครับผมเราใช้ทิชชู่นะครับจับเรายกขึ้นแบบนี้นะครับผมถ้าใครยกขึ้นไม่ได้นะครับมันลื่นนะครับก็ใช้ตัวครีมนะครับเวลาหนีบนะครับอย่าไปหนีบตรงหัวนะครับผม ยกตัวอย่างเวลาหนีบอย่าไปหนีบตรงหัวตรงนี้มันนะครับถ้าเราหนีบยกขึ้นเนี่ยบางทีมันหักแบบนี้เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ยมันหักนี่พังเลยนะครับผมเนี่ยบางทีเราไม่ขึ้นเฮ้ยมันหัวเงี้ยยกหนีบขึ้นมาหัก เห็นไหมครับหัวเสียเลยนะครับเวลาหนีบเนี่ยให้หนีบแบบนี้นะครับยกขึ้นนะเนี่ยตรง body มันแบบนี้ครับผมยกขึ้นนี่ฮะอย่าไปหนีบตรงหัวแบบนี้นะ ถ้าหนีบเนี่ยมันหักง่ายนะครับหักแบบนี้คือหัวเสียเลยนะครับผมนี่ต้องระวังนะอันนี้เนี่ยขั้นตอนแรกต้องระวังนะครับผมแต่ถ้าใช้มือก็เอาทิชชู่ครับมันจะได้ไม่ลื่นนะครับแล้วก็จับแล้วก็ยกขึ้นนะครับเวลายกขึ้นนะครับผม ส่วนที่ต้องระวังส่วนที่สองนะครับก็คือสายแพรเส้นนี้นะครับเส้นเล็กๆเนี่ย ระวังมันหลุดนะครับผมถ้ามันหลุดเนี่ยมันต้องแกะ แกะตัวเบ้ารับตัวนี้ออกมานะครับเพื่อที่ที่จะใส่สายแพรข้างหลังนะครับ เนี่ยเราให้ประคองนะครับผมเนี่ยประคองนะครับโดยใช้มือดันสายแพรเส้นใหญ่ค่อยๆดันนะครับเนี่ย นะครับแล้วก็พลิกแบบนี้แล้วก็ถอดขึ้นมานะครับผม แบบนี้นะครับผม หลังจากที่เราถอดขึ้นมานะครับบางทีนะครับไอ้สายแพรตรงนี้ครับผมบางทีเครื่องมานานมากมันหลุดนะครับมันหลุดเนี่ย ให้เพื่อนๆใช้กาวสองหน้าเล็กนะครับแปะนะครับผมเผื่อมันหลุดนะเดี๋ยวผมจะหาสายแพรเก่าๆมาทำให้ดู นี่นะครับในกรณีที่พินตรงนี้มันหลุดสีน้ำเงินมันหลุดนะครับมีเพื่อนสมาชิกบางท่านนะเอากาวเอากาวร้อนเอากาวร้อนไปหยอดกาวตราช้างไปหยอดนะครับผมมันทำให้ช็อตนะครับผมยกตัวอย่างอ่ายกตัวอย่างตรงนี้มันหลุดนะครับแบบนี้นะครับผม ยกตัวอย่างมันหลุดแบบนี้นะครับผม เราใช้กาวสองหน้าเล็กนะครับผม กาวสองหน้าเราอ่ะกาวสองหน้าแบบนี้นะครับผมเนี่ยที่เราใช้กันนะครับผม แล้วก็แปะลงไปเลยนะครับผมแล้วก็ ใช้กรรไกรตัดนะครับผม อันนี้ในกรณีที่เราจะแก้ไขของเราเองนะครับผมหรือจะอยากซื้อสายแพรใหม่ก็ได้นะครับก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ เพื่อนๆสมาชิกนะครับผมแล้วก็นะฮะแล้วก็ลอกนะครับผม พอลอกปุ๊บแล้วก็ เวลาเราแปะเราแปะให้พอดีนะครับผมอย่าให้มันเหลื่อมกันนะครับผม อย่าให้มันเหลื่อมกันนะฮะ นี่ครับ กรณีเวลาเราใส่สายแพรเข้ามาหรือมาถอดเข้ามานะสังเกตนะครับถ้าปลายสายแพรมันพับแบบนี้นะครับแบบนี้นะเห็นไหมเพื่อน ปลายมันพับแบบนี้มันมีโอกาสทำให้มันช็อตได้นะครับผมแต่เวลาเราใส่เราต้องดูให้ดีนะครับผมตามจริงสายแพรมันก็สามารถตัดแต่งได้นะครับ ถ้าถ้าสมมติว่าหัวมันเยินมากนะครับเราก็ใช้กรรไกรตัดแต่งแบบนี้ได้นะครับผม นี่ครับเราตัดให้หัวมันเรียบได้นะครับแต่งให้หัวมันเรียบได้นะครับผมแล้วเวลาใส่เข้าไปนะครับผมอยากให้มันพับนะครับเราก็จับแบบนี้นะครับเห็นไหมเวลาใส่เข้าไปนะครับ ให้มันตรงให้ให้ตรงเนี่ยฮะมันตรงล็อกก่อนแล้วก็ดันเข้าไปนะครับเนี่ยเห็นไหมให้มันเข้า ในลักษณะนี้เลยเห็นไหมครับผม อย่างเงี้ยก็จะไม่มีปัญหานะครับผมอันนี้ในกรณีที่พินมันหลุดนะเห็นไหม เนี่ยเราก็สามารถใช้กาวสองหน้าเนี่ยครับประกบได้นะครับผม แล้วก็เวลาล้างหัวพิมพ์นะครับอันนี้ เป็นปัญหาเลยแหละหลายๆท่านนะครับผมก็คือเวลาเราล้างเนี่ยเราใช้น้ำยาอัดลงไปนะครับมันชื้นนะครับน้ำยามันเข้าไปในร่องนี้นะครับผม เนี่ยมันมีโอกาสที่ทำให้หัวพิมพ์มันช็อตได้นะครับอันนี้มันตันนะครับเดี๋ยวผมจะล้างให้ดูนะครับตอนล้างนะ นี่นะครับผมไว้ใช้น้ำยาล้างนะครับผม เวลาล้างนะครับเราก็สามารถบังคับไม่ให้หมึกมันไหลมาตรงนี้ได้นะครับเป็นการป้องกันนะครับเราก็เวลาเราดันเราก็เกร็งมือนะครับสังเกตดูนะครับเราจะไม่ให้หมึกมันล้นขึ้นมาตามช่องพวกนี้นะครับผมเราก็เกร็งมือไว้นะครับผม เนี่ยเราก็ดันนะครับเห็นไหมพอเราเกร็งมือแล้วดันอย่างนี้ครับหมึกมันไม่มีทางที่จะล้นขึ้นมาอยู่แล้วนะครับผมอันนี้เป็นวิธีอ่า ระวังอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับผมถ้าเราดันแบบนี้นะครับผมเห็นไหมยังไงหมึกมันก็ไม่ไหลมาตรงนี้อยู่แล้วเราก็เอียงนิดนึงนะครับเอียงอย่างนี้ครับผมเอียงหัวพิมพ์ไม่ได้สี่สิบห้าองศาขึ้นลักษณะนี้นะครับผม นะน้ำหมึกก็จะลงไปข้างล่างนี้นะครับ อันนี้มันตันมากนะครับผมก็จะทำการแช่หัวพิมพ์ไว้สักครึ่งชั่วโมงนะครับผม เดี๋ยวผมจะแช่แบบนี้ทิ้งไว้ก่อนสักครึ่งชั่วโมงนะครับผมแล้วค่อยมาเทสอีกรอบหนึ่งนะครับผม นี่นะครับหลังจากที่ผมไอแช่ทิ้งไว้แล้วนะครับประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับผมเรามาเช็คหัวดูนะครับตอนนี้หัวออกนะครับผมเห็นไหมเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็คือถ้าเราดันแบบนี้นะครับโอกาสที่หัวพิมพ์จะชื้นเนี่ยน้อยมากนะครับแต่เราก็ต้องเป่าให้แห้งบางทีถ้าเราดันมากนะครับดันลงไปตรงนี้มากแล้วหมึกมันไหลฮะน้ำยามันไหลลงไปในช่องนี้ฮะเนี่ย พอมันไหลลงไปในช่องนี้ครับผมเห็นไหมมันชื้นอย่างเงี้ยเราเอาไปวางไว้ให้แห้งอ่ะมันไม่แห้งนะครับเพื่อนๆเนี่ยบางบางผมเห็นบางคอมเมนต์นะครับพี่ๆเพื่อนๆบางคอมเมนต์อ่ะเขาอาจจะบอกว่าเนี่ยเอาพัดลมเป่าตรงนี้แห้งแล้วนะเนี่ยเช็ดทำความสะอาดแห้งแล้วนะครับเช็ดหัวพิมพ์แห้งแล้วแล้วเอาไปวางไว้เนี่ย ครึ่งวันเอามาใส่นะครับ ข้างในมันยังชื้นอยู่นะครับมันยังชื้นอยู่มันมีโอกาสช็อตได้นะครับผม ตรงนี้นะครับใช้ไดร์เป่าเลยนะครับผม ใช้ไดร์เป่าลมเย็นเป่าเลยนะครับผม ผมก็จะมีที่เป่าลมของผมนะ เนี่ยครับ เป่าเป่าจนมั่นใจว่ามันแห้งเลยนะครับผม เวลาผมเป่านะครับเราก็เป่าเข้าไปในตรงนี้ครับผม นะครับ ขั้นตอนนี้ผมใช้เวลาเป่านะสี่ถึงห้านาทีเลยนะครับคือเป่าจนมั่นใจว่ามันแห้งนะครับถึงเรามั่นใจว่าหัวมันจะไม่ชื้นนะครับผมเราก็ต้องเป่านะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะเป่าก่อนนะครับประมาณห้าถึงสี่ถึงห้านาทีแหละผมจะเป่าจนแห้งก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาใส่หัวกันนะครับผมขั้นตอนนี้เดี๋ยวผมจะเป่าก่อนนะครับ นี่นะครับหลังจากที่ผมเป่าให้แห้งแล้วนะครับผมขั้นตอนนี้ผมเป่าเดี๋ยวใช้เวลานานนะครับพี่เนี่ยผมใช้เวลาห้าถึงหกนาทีเลยนะเป่าเป่าจนมั่นใจว่ามันแห้งเลยนะครับผมเพราะว่าข้างในมันจะมีเห็นไหมฮะพวกชิปนะครับเวลามันชื้นมันก็จะเลอะเข้าไปข้างในเนี่ย นะครับมันก็จะช็อตเวลาเราใส่เข้าไปนะครับอาจจะทำให้เครื่องเปิดไม่ติดหรือเปิดติดแล้วปริ้นขาวนะครับผมประมาณนี้นะครับผมจากนั้นนะฮะเดี๋ยวเราจะใส่ตัวหัวพิมพ์นะครับเข้าไปในตัวเครื่องนะครับผม ในการใส่ตัวหัวพิมพ์เข้าไปในตัวเครื่องนะครับผมเราต้องเช็คนะครับ ผมวางหัวพิมพ์ก่อนนะ เราต้องเช็คให้ดีว่าสายแพรนะครับผมมันไม่ชื้นมันไม่เลอะหมึกนะครับสายแพรตรงนี้นะ นี่นะครับถ้ามันชื้นมันเลอะหมึกแล้วก็ทิชชู่เช็ดนะครับทำความสะอาดมือเราก็อย่าให้ ให้มันเปียกน้ำนะครับผม อย่าให้มันเปียกให้อย่าให้มันชื้นนะครับมือเรานะนะครับเวลาใส่เข้าไปเราก็ ดูให้ดีนะครับผม อย่าลืมปลั๊กไฟอย่าเสียบคาไว้นะครับถ้าเสียบปลั๊กคาไว้เสียบเข้าไปมีโอกาสช็อตนะครับผม เราถอดปลั๊กออกนะครับแล้วก็เสียบเสียบให้มันตรงสายแพรให้มันตรงเข้าตรงก่อนแบบนี้นะครับแล้วค่อยดันลงไปนะครับ ดันให้มันเข้าช่องให้ดีนะครับผมอย่าให้มันเอียงซ้ายหรือเอียงขวานะครับไม่งั้นขามันจะไปแตะนะครับทำให้มันช็อตได้นะครับผม แล้วก็วางหัวพิมพ์ลงไปนะครับวางหัวพิมพ์ลงไปนะครับเราก็วางให้มันลงล็อกนะครับผม เนี่ยลงล็อกของมันนะครับ พอมันลงล็อกของมันแล้วก็ยึดนะครับผมยึดน็อตคืนนะครับผม เวลายึดน็อตเพื่อนๆอย่าไปขันอย่าไปยึดแน่นมากนะครับเดี๋ยวมันจะแตกนะครับเดี๋ยวหัวมันจะแตกนะเราเอาแค่มันตึงๆมือก็พอนะครับผม เดี๋ยวเราเอาแค่มันตึงๆมือก็พอนะครับไม่ต้องไปฝืนมันมากนะครับเดี๋ยวมันแตกนะครับพอเรายึดแตกนะครับน้ำหมึกมันจะไหลเข้าหากันนะครับผม เนี่ยก็ต้องระวังนะครับผม เราแค่มันอยู่นะครับผมไม่ต้องแบบไป หมุนแรงนะครับจนมันไปดันหัวมันแตกนะครับผมเดี๋ยวพอเราใส่เสร็จแล้วก็เอาพวกนี้ครับใส่เข้าคืนนะครับผม เนี่ยแล้วก็ใส่ตัวตลับเข้าคืนนะครับ เนี่ยถ้าเราทำอย่างระมัดระวังนะครับมันโอกาสน้อยมากที่หัวพิมพ์จะช็อตนะครับหรือเครื่องจะพังนะครับผม เห็นไหมจากนั้นเราก็จับ พวกสายแพรให้มันเข้าที่นะครับผมเนี่ยแล้วก็เอาตัวนี้ครับปิด ตัวครอบสายแพรนะครับ ใส่เข้าไปนะครับก็ขยับดูนะครับว่าสายเนี่ยมันวิ่งปกตินะครับผมแบบนี้นะไอ้ส่วนฝาปิดข้างบนเดี๋ยวเราค่อยปิดนะครับเดี๋ยวเราเปิด test ก่อนนะครับว่าเครื่องมันเปิดติดเราใช้เปิดติดแล้วก็ใช้งานได้ปกติหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กนะครับผม ต่อสาย ยู เอส บี แล้วก็เสียบปลั๊กนะครับเพราะเราถอดหัวพิมพ์ออกมาล้างข้างนอกนะครับตอนใส่เข้าไปนะครับเราก็ต้องทำความสะอาดหัวพิมพ์นะครับโดยการล้างหัวพิมพ์นะครับผ่านคอมพิวเตอร์นะครับผมหนึ่งครั้งนะ เราเสียบปลั๊กเข้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องดูนะครับผม นะครับ ถ้าเราใส่ไม่ดีนะครับผมเวลาเราเปิดเครื่องขึ้นมาแบบนี้นะครับเครื่องอาจจะเปิดไม่ติดหรือเปิดติดนะครับเครื่องทำงานแป๊บหนึ่งแล้วเครื่องดับไปเลยนะครับผมในเรื่องในลักษณะนี้ก็คือบางที พอหัวมันชื้นนะครับเวลามันช็อตอ่ะสายแพรนะครับสายแพรหัวพิมพ์ตกเส้นเนี่ยครับมันจะต่อตรงกับบอร์ดนะครับเวลาหัวช็อตเนี่ยมันจะช็อตลงบอร์ดด้วยนะครับเวลาเราเปลี่ยนอ่ะเราจำเป็นต้องเปลี่ยนพร้อมกันคู่หนึ่งนะครับในกรณีถ้าเราสั่งมาเปลี่ยนเองเพราะว่าเราไม่รู้ว่าหัวพิมพ์หรือบอร์ดมันเสียยกเว้นถ้าเรายกยกไปให้ช่างเช็คที่ร้านนะครับช่างเขาก็จะเช็คให้ว่าส่วนไหนที่มันเสียแต่ถ้าเพื่อนๆเปลี่ยนเองแล้วเครื่องมันช็อตนะครับเครื่องมันช็อตเนี่ยยกตัวอย่างนะครับสมมุติเครื่องนี้หัวพิมพ์มันช็อตแต่เพื่อนๆไม่แน่ใจว่าหัวพิมพ์มันช็อตหรือเปล่า เครื่องมันเปิดไม่ติดเพื่อนๆไปสั่งบอร์ดมาใหม่แล้วมาเปลี่ยนพอเราเปลี่ยนบอร์ดเข้าไปต่อสายเข้าไปเราเปิดเครื่องขึ้นมานะครับถ้าหัวพิมพ์มันช็อตอยู่แล้วเนี่ยบอร์ดมันจะช็อตอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้คือถ้าปกติเนี่ยปกติเลยถ้าเปลี่ยนเนี่ยบอร์ดกับหัวพิมพ์มันต้องเปลี่ยนคู่กันนะครับผมแต่ถ้าอยากให้ดียกไปร้านนะครับผมช่างเขาก็จะมีอุปกรณ์ตรวจเช็คให้นะครับผมเดี๋ยวขั้นตอนนี้เดี๋ยวเครื่องก็จะทำการ warm ก่อนนะครับผมเดี๋ยวพอเครื่อง warm เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะสั่งล้างหัวพิมพ์ผ่านตัวคอมพิวเตอร์หนึ่งรอบนะครับแล้วมา print test ดูนะครับว่าหัวพิมพ์มันจะดีขึ้นหรือเปล่านะครับจากของเดิมนะครับผมหัวพิมพ์มันขาดนะครับเห็นไหม นะครับเราก็ถอดออกมาล้างแล้วก็ สั่งล้างหัวพิมพ์แล้วก็ print test ออกมาดูว่ามันจะดีขึ้นหรือเปล่านะครับผมขั้นตอนนี้ก็ใช้เวลานะครับผมเดี๋ยวรอให้เครื่องมัน warm เสร็จก่อนแล้วเราจะสั่งล้างหัวพิมพ์นะครับผม ตอนนี้เครื่องก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับที่ไฟกระพริบตรงนี้นะครับเพราะว่าเราถอดสแกนเนอร์ออกนะครับเราไม่ได้ใส่สแกนเนอร์เข้าไปนะครับเครื่องเลยฟ้องบอกว่า เครื่องไม่ได้มันไม่ได้ใส่สแกนเนอร์เข้าไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะสั่งล้างหัวพิมพ์ผ่านตัวคอมพิวเตอร์หนึ่งรอบนะครับผมเพื่อที่จะให้ตัวเครื่องนะครับชาร์จน้ำหมึกเข้าไปในหัวพิมพ์นะครับผมเพราะว่าเราทำการถอดหัวพิมพ์ออกมาล้างข้างนอกนะครับเราต้อง อ่าหลังจากที่เราใส่หัวพิมพ์เข้าไปแล้วนะครับเราก็ต้องสั่งล้างหัวพิมพ์ในคอมนะครับเพื่อที่จะให้น้ำหมึกนะครับผมมันไหล จากแท้งนะครับเข้าตัวตลับแล้วก็ลงหัวพิมพ์นะครับผมเพื่อให้หัวพิมพ์มันมีน้ำหมึกนะครับผม ขั้นตอนนี้ก็ใช้เวลาประมาณสักสองนาทีถึงสามนาทีนะครับผมเดี๋ยวเครื่องล้างเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามา print test ไปพร้อมกันนะครับว่าเครื่องมันจะใช้งานได้หรือเปล่านะครับผม นี่นะครับหลังจากที่เราสั่งล้างหัวพิมพ์ผ่านตัวคอมพิวเตอร์เสร็จแล้วหนึ่งครั้งนะครับผมเราจะทำการ test หัวออกมาดูนะครับว่าหัวพิมพ์มันจะดีขึ้นหรือเปล่านะครับจากที่หัวพิมพ์นะครับผมมันขาดในลักษณะนี้นะครับแล้วเราสั่งล้างหัวพิมพ์ผ่านคอมแล้วมันไม่หายนะครับเราถึงจำเป็นต้องถอดหัวออกมาล้างข้างนอกนะครับหลังจากที่เราถอดหัวออกมาล้างข้างนอกแล้วนะครับเราประกอบเข้าเครื่องคืนนะครับหลังจากนั้นเราสั่งล้างหัวพิมพ์ผ่านตัวคอมหนึ่งรอบแล้วเราก็จะมา test ดูนะครับว่าหัวพิมพ์นะครับมันจะออกมาเราใช้ได้หรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวดูไปพร้อมกันเลยนะครับผม นะครับดูจากลักษณะนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับผมหัวพิมพ์นะครับผมออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมสีดำก็ใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมจากที่มันขาดเห็นไหมครับผม นะตอนนี้ก็ใช้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมก็อย่างที่ผมบอกนะครับผมการถอดหัวพิมพ์ออกมาล้างนะครับพยายามนะครับเราการใส่สายแพรการเป่าหัวพิมพ์เนี่ยเราต้องมั่นใจว่าให้หัวพิมพ์มันแห้งนะครับผมเราถึงประกอบคืนนะครับผมพยายามดูคลิปให้จบนะครับผมค่อยทำนะครับผมถ้าเพื่อนๆนะครับผมดูคลิปจบแล้วทำตามนะครับโอกาสที่มันจะช็อตเนี่ยมันก็น้อยถามว่ามันมีไหมมันก็มีถ้าเราพลาดนะครับผม เราก็พยายามดูคลิปให้เข้าใจนะครับแล้วค่อยทำนะครับผมอันนี้ผมจะลองปริ้นดูนะครับผมปริ้นตัวหนังสือดูนะครับผม เห็นไหมครับตัวสีตัวภาพตัวหนังสือนะครับออกมาก็ต้องบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเห็นไหมครับผม นี่ครับไม่มีขาดไม่มีเพี้ยนนะครับผมเห็นไหม นะครับผม อย่าถ้ามันตันเราก็ล้างแบบนี้ได้นะครับส่วนพวกอุปกรณ์พวกนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมมันเลอะเนี่ยมันเลอะมันดำเนี่ยเราก็ถอดไปล้างได้นะครับพวกนี้ผมก็มีสอนนะเพื่อนๆนี่นะครับเดี๋ยวผมจะถอดถอดไปล้างนะครับผมเดี๋ยวผมจะปิดเครื่องก่อนนะครับผม ทุกขั้นตอนถ้าเราจะทำอะไรกับเครื่องนะครับถ้าเรากลัวว่ามันจะเสียหรือมีปัญหาเราก็ปิดเครื่องแล้วก็ถอดปลั๊กออกนะครับผม ถอดปลั๊กถอดสาย ยู เอส บี ออกนะครับตรงนี้ผมจะถอดแผงตรงนี้ไปล้างเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนน็อตให้ด้วยนะครับเพราะตรงนี้มันขึ้นสนิมนะครับผมเห็นไหม เนี่ยเราก็ถอด โหตัวนี้ต้องบอกว่า สนิมกินจนแบบ หมุนไม่ออกเลยนะเพื่อน คราวนี้ผมก็จะมาดูว่าผมจะเอาออกยังไง ต้องบอกว่าเป็นงานยากเลยนะเพื่อนแต่ผมจะหักทิ้งเลยนะครับ เนี่ย เพราะไม่เป็นไรผมมีอะไหล่อยู่แล้วนะฮะ ก็นี้นี้เดี๋ยวก็จะ หักทิ้งให้ลูกค้าไปเลยนะครับ ตามจริงมันก็น่าจะถอดได้แหละแต่ผมคิดว่า มันเสียเวลาผมนะเพราะอะไรผมเยอะ ผมจะหาตัวยึดมาถอดทิ้งก่อนนะเห็นไหมครับมันมีคราบขี้หนูขี้หนูพวกเนี้ย เต็มเลยขี้แมงสาบแมงสาบนะครับผม ทิชชู่เช็ดออกนะครับ ต้องหมั่นดูแลทำความสะอาดด้วยนะครับเพื่อนๆเนาะ ตรงนี้พวกนี้ครับอุปกรณ์ต่างๆเราใช้งานเนี่ยดูแลทำความสะอาดให้ดีนะครับผม มันจะได้ไม่มีปัญหานะครับการใช้งาน เดี๋ยวเช็ดทำความสะอาดเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมจะหนีบออกนะครับเดี๋ยวเอาอะไหล่เปลี่ยนให้ลูกค้าเลยนะครับผม ตรงนี้เราไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วนะครับเพราะอะไหล่เราเยอะนะฮะ อันไหนที่เปลี่ยนให้ลูกค้าได้ก็เปลี่ยนไปเลยนะครับผม จะได้สบายใจนะครับเวลาใช้งาน เดี๋ยวผมขออนุญาตถอดน็อตก่อนนะครับผม เมื่อกี้ผมถ่ายกล้องไปด้วยบางทีมันเกะกะ หลังจากที่เราเปลี่ยนตัวนี้ให้ลูกค้านะครับเราก็ใส่คืนได้เลยนะครับผมมันจะมีล็อกของมันอยู่แล้วนะครับผม อะไหล่พวกนี้ที่ร้านเยอะนะครับผมลูกค้าประจำที่ร้านก็ถ้ามันสกปรกมากทางร้านก็จะเปลี่ยนให้นะครับผม อุปกรณ์พวกนี้มันเป็นอุปกรณ์ที่มาเป็นสินค้ามือสองนะครับนิดๆหน่อยๆก็ช่วยกันได้ก็ช่วยกันนะครับช่วงนี้ก็เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับผมอันไหนที่เราพอช่วยลูกค้าได้นะครับลูกค้าก็จะได้ save ค่าใช้จ่ายนะครับผมเพราะบางทีมันมามันหลายอาการนะครับจะเก็บค่าใช้จ่ายลูกค้าอย่างเดียวมันก็ไม่ไหวนะครับผมจากนั้นเราก็นะฮะใส่ฝาครอบ นะครับฝาครอบตรงนี้คืนนะครับผมเวลาใส่ก็ระวังนะครับ อย่าระวังมันไปกดทับพวกนี้นะครับพอมันกดทับสายเนี่ยมันทำให้หมึกไม่ออกนะครับผมเราก็ใส่ก็ต้องระวังนะครับทุกขั้นตอนเวลาเราทำเราก็ใจเย็นๆนะครับผม เราใจเย็นๆเวลาเราถอดเครื่องออกมานะครับเราก็ดูว่าเครื่องมันมีปัญหาตรงไหนหรือเปล่านะครับ เราถอดตรงไหนคือก่อนหน้าเครื่องอ่ะมันเครื่องมันปกติอย่างเงี้ยแล้วเราถอดแล้วมันมีปัญหาเนี่ยเราก็ต้องไล่ดูอาการนะครับว่าเราไปถอดตรงไหนแล้วใส่ดีไหมนะครับจากนั้นอันนี้ผมจะใส่สายแพรเข้าไปเวลาใส่สายแพรสแกนเนอร์เข้าไปสังเกตตรงปลายสายให้ดีอย่าให้พับอย่าให้สกปรกอย่าให้เลอะนะครับผม ใส่อุปกรณ์ทุกครั้งนะครับปลั๊กเนี่ยต้องถอดออกนะครับอย่าไปเสียบปลั๊กคาไว้นะครับผมเพื่อป้องกันนะครับบอร์ดช็อตนะครับหรือเครื่องมีปัญหานะครับผม จากนั้นเราก็ใส่ฝาครอบเข้าไปนะครับเวลาใส่ฝาครอบ สายแพรเข้าไปเนี่ยระวังมันไปเกี่ยวตรงนี้หลุดนะครับผม ให้เอาตรงนี้มาไว้ด้านหลังนะครับผมค่อยๆใส่เข้าไปก่อนเห็นไหมครับ เนี่ยมันไปอยู่ด้านหลังแบบนี้เห็นไหมครับผมอ่าเนี่ยแล้วค่อยขยับนะครับใส่ฝั่งนี้เข้าไปก่อนนะครับผม แล้วก็มาหมุนฝั่งนี้บิดนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็ใส่น็อตนะครับผม แล้วก็ใส่น็อตสแกนเนอร์ข้างบนนี้นะครับผมบนฝานี้นะ นะครับ จากนั้นเราก็จะเปิดเครื่องดูนะครับว่าเครื่องมันมีอาการ error อะไรไหมนะครับผมก็คือถ้าเราใส่สแกนเนอร์เข้าไปแล้วนะครับผมพวกไฟต่างๆพวกนี้นะครับต้องไม่ขึ้นนะครับไฟจะติดแค่ดวงเดียวคือไฟ power นะครับผม เสียบปลั๊กแล้วเปิดเครื่องนะครับผม นี่นะครับเครื่องก็จะทำการ warm การวิ่งนะครับเราก็ดูเปิดเครื่องขึ้นมาดูนะครับผมว่ามันมีอาการสะดุดอะไรไหมนะครับจะได้แก้ปัญหาจะได้มองเห็นปัญหานะครับผมเวลาทำเครื่องนะครับผม ดูว่าเครื่องมันวิ่งปกติไหมนะครับฟังเสียงดู ว่าเสียงมันปกติไหมนะครับผมเวลาเราทำเครื่องเราก็ต้องฟังเสียงด้วยนะครับ บางทีอาการมันหาไม่เจอแต่บางทีเสียงมันไม่เคยได้ยินบางทีมันอาจจะมีปัญหาได้นะครับผม เครื่องก็จะทำการบูตนะครับผม เครื่องก็จะทำการชาร์จน้ำหมึกนะครับผม ก็เราก็ต้องรอนะครับให้ไฟเขียวหยุดนิ่งนะครับผมถ้าไฟเขียวหยุดนิ่งแล้วไม่มีไฟอะไรขึ้นก็แสดงว่าเครื่องนี้พร้อมใช้งานนะครับเครื่องก็ใช้งานได้ปกตินะครับผมแต่ถ้าไฟแดงขึ้นสองดวงนะครับกระพริบตรงนี้ก็กระพริบด้วยนะครับแสดงว่าสแกนเนอร์ที่เราใส่เข้าไปคือสแกนตัวนี้เราใส่ไม่ดีนะครับสายอาจจะเลอะสายอาจจะสกปรกนะครับผมหรืออาจจะใส่แล้วมัน ไม่สนิทหรือใส่แล้วมันมีปัญหานะครับผม ก็เลยทำให้ตัวไฟแจ้งเตือนกระพริบนะครับบอกว่าสแกนเนอร์มีปัญหานะครับผม หรือขั้นตอนพวกนี้นะครับเวลาเราเราไม่ใช่ช่างบางทีเราเป็น user ที่ใช้งานเองนะครับบางทีเราจะดูแค่ไฟบางทีมันก็ดูยากนะครับผมให้เราเสียบต่อ ยู เอส บี นะครับเข้ากับเครื่องปริ้นแล้วต่อเข้ากับคอมนะครับแล้วสั่งปริ้นนะครับผมตัวคอมจะแจ้งอาการ error ขึ้นมานะครับว่าเครื่องปริ้นเนี่ยมันมีปัญหาตรงจุดไหนนะครับผมเราจะได้รู้วิธีแก้ไขได้นะครับผมหรือถ้ามีปัญหานะครับผมในการใช้งานแบบไหนเครื่องมีปัญหายังไงนะครับสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้นะครับผมก็จะพยายามตอบให้ได้ทุกคอมเมนต์นะครับแล้วก็เวลาพี่ๆเพื่อนๆทักเข้ามาในแฟนเพจผมหรือในไลน์นะครับก็คือถ้าเพื่อนๆมีปัญหาตรงไหนพิมพ์ปัญหามาเลยนะครับไม่ไม่ต้องทักสวัสดีกล่าวทักทายผมอะไรนะครับเพราะว่ามีพี่ๆหลายคนทักเข้ามาสวัสดีสวัสดีไงครับคือมันดันคอมเมนต์ลงไปอ่ะคือผมผมไล่ตอบไม่ทันก็คือผมอยากให้พี่ๆเพื่อนๆก็คือทักเข้ามาสวัสดีครับผมผมมีปัญหานะครับผมเครื่องปริ้นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้คือพิมพ์อาการมาได้เลยนะครับผมจะได้ไล่ตอบไล่ตอบให้เลย เพราะบางทีพี่ๆเพื่อนๆทักเข้ามาสวัสดีครับแล้วก็หายไปเลยเงี้ยผมผมจะไม่อ่านนะครับแบบนั้นเพราะว่ามันจะดันโพสต์อื่นให้หายไปนะครับผมก็เพื่อนๆพี่ๆทักเข้ามาก็ตามด้วยปัญหาของเครื่องปริ้นของพี่ๆเลยนะครับหรือมีความต้องการอะไรก็สามารถพิมพ์ได้เลยนะครับผมจะได้ไล่ตอบได้นะครับผม ตอนนี้ก็ไฟเขียวหยุดค้างแล้วนะครับคราวนี้เราจะลองมาถ่ายเอกสารดูนะครับผมว่าเครื่องมันมีปัญหาตรงไหนหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวผมจะกดถ่ายเอกสารสีดูนะครับ แล้วก็เปิดฝาเครื่องขึ้นนะครับแบบนี้เนาะเอาไว้ดูนะครับเวลาเครื่องมันทำงานนะครับผมมันมีอาการวิ่งแล้วสายสายหมึกสายแพรมันสะบัดไหมนะครับผมหรือว่าปริ้นออกมาเนี่ยมีหมึกเลอะตรงกระดาษไหมเลอะตรงมุมไหมหรือว่าปลายกระดาษมันมีอาการหมึกเลอะตรงไหนไหมนะครับเราจะได้ดูว่ามันเกิดจากสาเหตุไหนนะครับเพราะถ้าเราปิดแบบนี้แล้วเราสั่งปริ้นเนี่ยเราจะไม่รู้ว่าอาการมันเป็นที่ตรงไหนนะครับเราก็สามารถเปิดดูได้นะครับว่าปริ้นเนี่ยมันมี หมึกเลอะอะไรตรงไหนไหมนะครับผมก็จะได้แก้ไขปัญหาได้นะครับผม อันนี้เครื่องก็ใช้งานได้ปกตินะครับผม นี่นะครับผม ดูภาพนะครับผม การถ่ายเอกสารสีนะครับผมมันอาจจะไม่สวยนะครับเพราะว่าการถ่ายเอกสารเนี่ยเราไม่สามารถตั้งค่าการถ่ายเอกสารได้ไม่เหมือนการปริ้นนะครับถ้าเราปริ้นน่ะถ้าเราอยากจะให้สวยนะครับเราต้องตั้งค่าการพิมพ์ให้เป็นโหมดรูปภาพนะครับผมภาพถึงจะสวยนะครับผมถ้าเราไม่ตั้งค่าการพิมพ์นะครับมันจะเป็นค่า standard คือค่าโหมดตัวหนังสือมันจะเป็นเส้นนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ครับผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมวิธีถอดหัวพิมพ์ออกมาล้างนะครับล้างหัวพิมพ์ยังไงนะครับไม่ให้หัวช็อตนะครับผมก็ถ้ามีประโยชน์ยังไงผมฝากพี่ๆเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้กับทางร้านเราด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ